สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 กับดิฉันนางสาวชวนพิเงินฉลาด วันนี้สภาพอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นอย่างไรนะคะ อากาศจะร้อนแค่ไหน หรือว่าจะมีฝนตกที่ไหนบ้างนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แผนที่ตรวจอากาศผิวพื้น วันนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะคะยังอยู่ค่อนข้างห่างประเทศไทยค่ะ ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศจีนตอนบน ส่วนประเทศไทยตอนบนนะคะ ยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมอยู่ทำให้ในพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งลักษณะดังกล่าวนะคะ ยังคงส่งผลทำให้บริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีลมที่เป็นลมตะวันออกค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริชนิด IR เวลา 8:20 น.จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยนะคะ มีเมฆค่อนข้างน้อยค่ะ เรดาร์ชุมพรเวลา 8:30 น.ตรวจไม่พบกลุ่มฝนบริเวณภาคใต้ตอนบน เรดาร์สทิงพระก็เช่นเดียวกันค่ะ ตรวจไม่พบกลุ่มฝนในบริเวณภาคใต้ตอนล่าง รายงานอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าบางพื้นที่นะคะของภาคใต้มีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ 35 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ โดยมีอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ 37.2 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี รายงานอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ ภาคใต้ของเรานะคะ อุณหภูมิในช่วงเช้านี่อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทุกพื้นที่เลย โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16.0 องศาเซลเซียส บริเวณท่าอากาศยานกระบี่ จังหวัดกระบี่ค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ไม่ได้พยากรณ์ให้ฝนไว้เลย แสดงว่าวันนี้ เมฆจะมีน้อยนะคะ แล้วก็ไม่มีฝนในพื้นที่ โดยในช่วงเช้าจะมีอากาศเย็น ส่วนช่วงกลางวันก็จะมีอากาศร้อนขึ้น อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียส ลมเป็นลมฝ่ายตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับคลื่นลมในอ่าวไทยนะคะ ยังมีความสูงต่ำกว่า 1 เมตร ชาวเรือ ชาวประมงนะคะ สามารถทำการเดินเรือได้ตามปกติ สำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวทางทะเลก็สามารถทำกิจกรรมทางน้ำได้ตามปกติเลยค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศที่จะส่งผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 บริเวณภาคใต้ตอนบนวันนี้นะคะ คาดว่ามีผลกระทบค่อนข้างน้อยค่ะ อยู่ในเกณฑ์น้อย ภาคใต้ตอนล่างก็เช่นเดียวกันค่ะ ผลกระทบที่เกิดจากการสะสมของฝุ่น PM 2.5 ยังคงมีน้อยอยู่ค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะก่อนจากกันฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อติดตามพวกเราชาวศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน